มาครับ ฉลามบกเครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ แปดพันโลครับผม เป็นไง ดูดิ ฝาคาร์บอนเปลี่ยนใหม่ครับผม เพจเดิมหัวนงหัวน็อตเดิม ฝากระโปรงเปลี่ยนมา เครื่องเดิมๆครับผม สวยกริบฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน จบศูนย์บาทครับผม มาพร้อมกับล้อเวลหล่อๆด้านในนะครับ หัวกงหัวเกียร์พวงมาลัยไม่มีช้ำดูเลขไมล์ แปดพัน โลแท้ครับผม ดูดิ ตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมหมด หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับผม ปีแรกงวดผ่อน หกพัน หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น ครับผม ฟังเสียงท่อตัดๆหน่อยดิ โอ้โห แรงจัดโหดจัดจบศูนย์บาททุกอาชีพ ซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้มาหาเสี่ยยะโลดกับ All New สามพัน กด add ไลน์เสี่ยยะมา มี at นำหน้า วาย เอ เอ เก้าสี่หาเสี่ยยะจัดให้สิซื้อสิขายรถยนต์มือสอง คิดพ้อซื้อเสี่ยยะไว้ ชื่อนี้มันเป๊ะอยู่แล้วเรื่องรถมือสอง แจ๋ว